สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะทุกคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการคอมเมนต์การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ สวัสดีชาวธาตุไฟนะคะ ลงไปแล้วดินน้ำลมมาธาตุไฟนะคะ ดูซิพลังงานความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ครึ่งหลังนะคะ เป็น 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง มาดูซิ ขอพลังงานสื่อสารถึงชาวธาตุไฟ ความรักพลังงานความรักชาวธาตุไฟค่ะ ครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไรคะ ออกมาแล้ว อัศวินไม้เท้าค่ะ 5 ดาบ เราจะเปิดไพ่10 ใบนะคะ 5 เหรียญ 1 เหรียญค่ะ ว้าว The Emperor ธาตุไฟค่ะ อัศวินถ้วย ราชินีไม้เท้านะคะ ธาตุไฟ 8 ไม้เท้า ว้าว Judgment ขอ 1 ใบค่ะ อัศวินเหรียญ สวยงามมากๆนะคะ แน่นอนค่ะ ธาตุไฟก็ขึ้นเป็นราชินีไม้เท้าเลยนะคะ Queen of Wands นะคะ ตัวตนของคุณธาตุไฟอยู่แล้วขึ้นชัดเจนโดดเด่นขนาดนี้นะคะ คุณจะได้พบ The Emperor ค่ะ ตัวตนของเขาเป็น The Emperor นะคะ เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากก็ได้ค่ะ 10 กว่าปีขึ้นไปก็ได้ หรือว่าอายุน้อยกว่าคุณมาก ถ้าอายุน้อยกว่าคุณมากเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆค่ะ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นธาตุไฟ คุณมีความเป็นผู้นำอยู่แล้ว สวยเก่ง เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีบุคลิกภาพดี พูดจาดี พูดจาฉะฉาน มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีเหตุผลจริงจัง หนักแน่นมั่นคงนะคะ แต่ก็ดื้อเหมือนกัน ดื้อแล้วก็บางครั้งก็เอาแต่ใจตัวเองนะ ใจร้อนนะคะ แต่ก็มีความสวย มีความโดดเด่นเป็นของตัวเองนะคะ ชอบแต่งตัว mix and match นะคะ ประมาณนี้ชอบอะไรที่แตกต่างนะคะ มีความคิดที่เป็นผู้นำสูงมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณจะเจอ The Emperor คนที่มีใจ มีความใจเย็นนะคะ นิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่มาก พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ และเป็นคนที่มั่นคง รักเดียวใจเดียว พูดจริงทำจริง พูดอะไรก็ทำอย่างนั้น มีความชัดเจนในตัวเอง ขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ แล้วก็สามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่างเลย อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วในชีวิตก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะมา support เรื่องของการเงินคุณด้วย offer ดูแลคุณทุกอย่างเลย เขาอาจจะมีความเป็นผู้นำขึ้นไป ระดับผู้นำระดับ CEO ระดับหัวหน้าอะไรแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำเขาสามารถ support ดูแลให้คุณได้เหมือนกัน เพราะเขาเป็นอารมณ์เหมือนคนที่อบอุ่นจิตใจดีนะคะ พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ผู้ดูแลผู้ปกป้องนะคะ และเป็นความสัมพันธ์ที่ จะได้ชัดเจนกัน มันมีความมั่นคงเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ เป็นอะไรที่ ต้องเจอกันอย่าง รวดเร็วแล้วก็กระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว คือเขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นอัศวินดาบ มันจะได้พูดคุยกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าการได้พบเจอกันอย่างกระทันหันนะคะ การเข้ามากันอย่างกระทันหัน การได้พูดจากันอย่างชัดเจนแล้วก็เคลียร์ เป็นการรอคอยนะคะ ที่จะได้เข้ามาเป็นการคุยกันสูงมากๆ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้เจอเขากันแล้วก็ได้นะคะ เป็นพลังงานของการเจอแล้ว แล้วก็รอคอยการคุยกันเคลียร์ แล้วการรอคอยกันอย่างนานมากๆแล้วอะค่ะ แล้วเป็นอะไรที่เป็นการ offer ดูแลการให้ของขวัญโอกาสที่จะ เดินหน้าเข้ามาจีบคุณนะคะ เป็นทั้งอัศวินดาบ 5 ดาบ 5 เหรียญ 1 เหรียญ แล้วก็อัศวินถ้วย เขาเป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นผู้ใหญ่จิตใจดี แต่เป็นคนชัดเจนในตัวเองนะ อย่าลืมนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเข้ามาจีบคุณ เป็นคนที่มีเสน่ห์และเข้ามาจีบคุณมากๆ เดินหน้าจีบคุณ และจะมีความกระจ่างเกิดขึ้น 8 ไม้เท้าเป็นความรู้สึกที่มันเติบโตขึ้นทุกวันนะคะ จะมีการได้ตกลงตัดสินใจระหว่างคุณกับเขาด้วย เหมือนกับว่าคุณได้เจอกับเขาแล้วล่ะ เป็นพลังงานที่ได้เจอแล้วมากๆ แต่ถ้าธาตุไฟถ้าใครยังไม่ได้เจอคุณจะได้เจอ The Emperor อย่างที่บอกไปนะคะ จะได้ตกลงกัน คุณจะได้เป็นผู้เลือก ผู้ตัดสินใจ ได้วางแผน ได้ plan ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ อนาคตกับเขาคนนี้ค่ะ เพราะว่าอัศวินเหรียญเขามั่นคงมาก มีความมั่นคง แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันไปอย่างในอนาคตเลย เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขารอคอยการติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆเลยนะคะ และเหมือนกับว่าจะอยากที่จะเคลียร์ แล้วก็ขอโอกาสพูดคุยกับคุณ ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ การขอโทษ การ offer การให้ของขวัญ แล้วก็การตกลงระหว่างคุณกับเขาว่าจะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเปล่า เหมือนกับว่ามันยังคง ยังคงมีอะไรที่ต้องยังไม่จบอะค่ะเหมือนกับว่ามันรอคอยที่จะได้สานความสัมพันธ์มากกว่า มันเหมือนกับว่านิ่งๆอะแต่มันมีความมั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ไปไหนจากคุณเด็ดขาดเลย The Emperor คนนี้นะคะ เพราะเขามีความชัดเจนอยู่แล้ว รักก็คือรัก ชอบก็คือชอบนะคะ ก็จะ ไขว่คว้าหัวใจคุณมาครองให้ได้ เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนนะคะ ไม่ยอมให้ราชินีไม้เท้านี้ไปไหนอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณจะได้เป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจ ได้ตกลงระหว่างคุณกับเขา เพราะฉะนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากๆ ไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลยนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันไม่กระจ่างมันจะกระจ่างแล้วมันจะเข้าใจ แต่มันต้องใช้เรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นความรักแล้วก็ความสัมพันธ์เป็นเรื่องของเวลา เราไม่สามารถที่จะไปโฟกัสหรือว่าอะไรมันได้เลย ปล่อยให้มัน flow ไปกับความรู้สึกแล้วก็กาลเวลาของมันนะคะ อะไรที่รู้สึกว่ามันมีความสุข มันโฟกัสกับตัวเอง เราจะเจอสิ่งที่เราค้นหาตัวเองได้ก่อน เพราะสิ่งที่เป็นความรักจะเข้ามาในช่วงจังหวะที่เรามีความสุขและเติมเต็มให้กับเรานะคะ เพราะฉะนั้น เขาจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็นิ่งมาก แล้วมีเหตุผลมาก จะคุยอะไรจะทำอะไรต้องคุยกันอย่างตรงๆ ตรงไปตรงมา แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่เป็นราชินีไม้เท้า เป็นคนที่ใจร้อนนะคะ active ตัวเอง ทำงานเก่ง ทำนู่นทำนี่ทำนั่น เขาจะเป็นคนที่นิ่ง และมีเหตุผลกับคุณ คุณอาจจะโดนดุในบางครั้งนะคะ โดน The Emperor คนนี้ดุในบางครั้ง หรือว่าทำให้คุณรู้สึกใจเย็นลงนะคะ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เหมือนกับว่าเขาจะมาเสริมความมั่นคงในจิตใจของคุณด้วย แล้วก็ความสัมพันธ์นั้นนะคะ มันจะมั่นคงด้วย แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ มันจะมีการได้พูดคุยถึงแม้อะไรจะดูนิ่งๆเงียบๆ แต่มันจะมีความ กลับเข้ามาได้คุยกัน อย่างกระจ่างอย่างเข้าใจนะคะ แล้วก็ได้ตกลงกันแหละนะคะ ในเรื่องของความชัดเจน แล้วก็เดินหน้าสู่ความสัมพันธ์กันแบบมั่นคง เพราะฉะนั้นมีความรู้สึกว่าคุณได้เจอแล้วนะคะ ราชินีไม้เท้าเป็นการรอคอยจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เจอคุณจะได้เจอ The Emperor ที่มีความแตกต่างจากคุณ มีความอาจจะทางไกลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ คนคนนี้ไม่ยอมแพ้สิ่งใดแล้วค่ะ ยังไงก็จะให้ได้หัวใจคุณมาครอบครอง ยังไงคุณก็จะได้เจอกับเขา และก็จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาอย่างแน่นอน แล้วมันอาจจะเป็นการได้ตกลง วางแผนอนาคตซึ่งกันและกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาขอคำตอบนางฟ้านะ It is up to you ค่ะ อย่างที่บอกว่าค่ะว่า judgment คุณจะได้ตกลงตัดสินใจ เพราะว่าความสัมพันธ์มันจะ ถ้าได้ตกลงแล้วคุยกันรอบนี้ ความสัมพันธ์มันจะไปอย่างรวดเร็วนะคะ มันจะมีความกระจ่าง มีความชัดเจนเกิดขึ้น มีการเปิดเผย ให้ทุกคนได้รู้ว่าคุณกับเขาคบกันนะคะ แล้วก็มีความพัฒนากันไปอย่างอนาคตที่มั่นคงมากขึ้น เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ ว้าว ออกมา2ใบเลยนะคะ เพราะฉะนั้น อีกไม่ไกลนี้นะคะ 1 ปีจากนี้ไป คุณจะเจอความรักที่มีความมั่นคงมากๆ และพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดีค่ะ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขมากๆ แล้วก็ มีความสัมพันธ์ที่ ชัดเจนในเรื่องของ ความรู้สึกกันมากขึ้นนะคะ อะไรที่มันรอคอยการคุยการเข้าใจ คุณจะได้พูดคุยและเข้าใจมากขึ้น สุดท้ายแล้วความรักความสัมพันธ์ ถ้าเป็นคู่ที่ใช่ คุณจะถูกนะคะ แรงดึงดูดดึงกลับเข้ามาหากันอีกนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องได้คิดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้และตกผลึก และจะได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวเวลาที่คุณยุ่งมากๆ เพราะว่าเขารอคอยที่จะเข้ามาคุยกับคุณ และยังรอคุณอยู่ เข้ามาขอโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์เป็นรูปธรรมจริงๆ เกิดขึ้นจริง offer ดูแลการให้ของขวัญเดินหน้าเข้าจีบคุณ ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดค่ะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่ smooth แล้วก็ไปด้วยกันได้นะคะ แต่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะได้เปิดใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นการเปิดใจสำคัญมากที่สุด เพราะฉะนั้นคุณจะต้องได้ตัดสินใจค่ะ ว่าคุณจะ เป็นอย่างไร อนาคตจะได้พูดคุยอนาคตกับคุณระหว่างคุณกับเขานะคะ พลังงานธาตุไฟนะคะ กับ ครึ่งหลังนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ พลังงานไพ่สวยงามมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่เจอใคร ถ้าคุณกำลังรอใครอยู่แล้วก็คุณจะได้ตัดสินใจและ move on ถ้าคุณไม่อยากไปต่อ และคุณจะได้เจอใครที่เขามั่นคงและชัดเจนกว่านะ อาจจะเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเองมากๆ เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนดูมีเสน่ห์มากๆค่ะ ขี้เล่นน่ารักด้วย โรแมนติกด้วย เพราะคุณจะเป็นคนที่ ชอบคนที่เข้าหาคุณก่อน หรือว่า ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข เขาจะทำให้คุณมีความสุข เพราะว่าจากตัวตนของคุณเป็นราชินีไม้เท้าผู้หนักแน่นเด็ดเดี่ยว คือเป็นคนที่แบบเก่งอะแล้วมีความเป็นผู้นำอาจจะดูนิ่งๆนะคะ ดูไม่ค่อยโรแมนติก แต่เขาจะมาเปลี่ยนอิริยาบถให้คุณรู้สึกว่ามีความรักความโรแมนติกขึ้น เป็นคนที่มีเหตุผลมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เป็นการที่ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นิ่งๆ แต่มีความมั่นคง พัฒนาไปไกลมากๆ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนธาตุไฟแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟว่าจะทำอย่างไรนะคะ จะได้คุยกันในเรื่องของอนาคตกัน แล้วก็ วางแผนพัฒนากันไปต่อนะคะ อย่างไร เพราะฉะนั้นคุณจะได้พูดคุยกับเขาอย่างกระทันหันไม่ให้ตั้งตัว เพราะว่าเขาพูดรอคอยการพูดคุยกับคุณอยู่ รอคอยการเข้ามาหาคุณนะคะกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี จะคุยกับคุณยังไง จะหาโอกาสช่วงจังหวะไหนเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ อาจจะมีของขวัญการ offer การดูแลอะไรให้คุณด้วยให้คุณด้วยก็ได้นะคะ คนกองที่ ไม่ใช่สีธาตุไฟของเรานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะ ประสบความสำเร็จนะคะ เจอรักแท้ เจอคนรักที่คุณรอคอย แล้วก็ปล่อยให้ความสัมพันธ์มัน flow ไปกับกาลแล้วก็เวลานะคะ ไม่ต้องโฟกัสมันนะคะ ยังไงก็ ขอให้ รักตัวเอง เคารพกับตัวเองให้มากๆ นั่นคือสิ่งที่ดีสุด เพราะว่าเรามีค่ากับตัวเราเองมากนะคะ ไม่มีใครเห็นค่าเราก่อน ถ้าเราไม่เห็นค่าตัวเราก่อนเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุไฟ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน เดือนหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ